เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าที่ดินในประเทศไทยตรงไหนเนี่ยราคาแพงที่สุดนะครับ รวมถึงเขาซื้อมาแล้วเนี่ยเขาเอาไปทำอะไร และใครเป็นผู้ซื้อครับ เดี๋ยวคิดจะมาแกะรอยแกะทำให้ฟังกันครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะผมเป็นนักลงทุนและก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับ คุณอยู่ในช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของที่ดินที่แพงที่สุดในประเทศไทยครับว่ามันตั้งอยู่ตรงไหนและใครเป็นคนซื้อและเขาซื้อไปทำอะไรครับ หากพูดถึงทำเลที่แพงๆในกรุงเทพนะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่ที่นะหนึ่งก็คือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสองครับก็ตรงสวนลุมพินีนะก็คือเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับขนาดกว่า สามร้อยหกสิบ ไร่ ใจกลางเมืองกรุงเทพตรงนี้ครับและอีกที่หนึ่งก็คือทางทองหล่อนั่นเองนะครับก็เป็นแหล่งไลฟ์สไตล์แหล่งแหล่ง nightlife ที่สำคัญครับซึ่งเทรนด์อสังหาริมทรัพย์ที่ราคาแพงๆเนี่ยมันก็เป็นเทรนด์คล้ายๆกันทั่วโลกนะครับอย่างเช่นทางอังกฤษเนี่ยก็จะมีตรงแม่น้ำเทมนะก็คือเป็นแม่น้ำที่ขนาดใหญ่ๆเลย แล้วก็มีอสังหาริมทรัพย์ที่หรูหราเนี่ยนะครับอยู่บริเวณรายรอบแม่น้ำอันนี้นะฮะก็เรียกว่านั่งอยู่เนี่ยมองเห็นวิวเต็มๆครับหรือในฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองก็เช่นเดียวกันนะครับทำเลที่เป็น luxury แล้วก็ราคาที่สูงมากเนี่ยก็คืออยู่บริเวณรอบๆนะฮะตรงเซ็นทรัลพาร์คครับ ก็เป็นพื้นที่สาธารณะพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ใจกลางเมืองครับด้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่คล้ายๆกับเมืองไทยก็คือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะก็มีคอนโดที่ luxury นะครับ ยกตัวอย่างเช่น The Residences at Mandarin Oriental Bangkok กันนะครับก็ที่ตั้งอยู่ข้างๆไอคอนสยามจากเครือ เอ็ม คิว ดี ซี นั่นเองครับซึ่งราคาต่อตารางเมตรเนี่ยสูงถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียวสำหรับทองหล่อเองก็มีเช่นเดียวกันนะครับก็ได้แก่ทาง The Monument ทองหล่อนะฮะตัวราคาต่อตารางเมตรเนี่ยราวๆ สามแสน บาทครับแต่คิดจะพาไปดูที่ดินอันหนึ่งนะฮะในทำเลหนึ่งที่แบบทำสถิติ all time high ใหม่แล้วใหม่เล่าอยู่ตลอดเวลาเลย นั่นคือตรงใจกลางเมืองนะครับแถวชิดลมเพลินจิตปทุมวัน ความจริงเนี่ยความฮือฮาครับมันเริ่มต้นในปี สองพันหก นะฮะจากที่เครือเซ็นทรัลเนี่ยได้ทำการซื้อที่ดินนะครับประมาณ เก้า ไร่จากทางสถานทูตอังกฤษครับตอนนั้นเนี่ยเครือเซ็นทรัลเนี่ยเขามีเซ็นทรัลชิดลมอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าอยู่ใจกลางเมืองอยู่แล้วล่ะแต่ต้องการขยายและทำตัว flagship นะครับก็ได้ทำการซื้อที่ดินนะครับตรงเซ็นทรัลเอมบาสซีเก่าเนี่ยคือเป็นที่ดินของสถานทูตอังกฤษนะครับโดยพื้นที่กว่า เก้า ไร่ ราคาต่อวาตอนนั้นถือว่าสูงมากๆนะครับวาละ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ตั้งของเซ็นทรัลเอมบาสซีนะครับเป็นห้าง retail ขนาด luxury นะเป็น flagship ของเครือเซ็นทรัลนะครับเรียกว่ากำไรเปล่าไม่รู้นะครับแต่มันเท่มันสร้างแบรนด์ให้กับเครือเซ็นทรัลเป็นอย่างมากดูหรูหราหมาเห่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับทางเซ็นทรัลเต็มๆเลยนะครับซึ่งราคาตอนนั้นเนี่ยที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางวาเนี่ยหลายคนก็มองว่าแพงเกินไปนี่มันซื้อราคาอนาคตหรือเปล่าอย่างที่บอกครับเขาซื้อเป็น flagship นะครับซื้อมาเป็นเอา branding ฮะและซึ่ง branding เนี่ยมันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับแต่ต่อมาจากนั้นเนี่ยสี่ปีนะครับสถิตินี้ก็ถูกทำลายโดยทางบริษัทแสนสิรินั่นเองซึ่งแสนสิรินะครับได้ซื้อที่ดินในบริเวณถนนวิทยุนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับ บี ที เอส เพลินจิตนั่นแหละฮะอดีตเนี่ยเป็นสถานทูตสเปนนะครับซึ่งราคาสนกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทต่อตารางวานะครับก็เรียกว่าแพงกว่าเซ็นทรัลแอมบาสซีนะที่ทางเซ็นทรัลเนี่ยซื้อ มาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และเวลาเนี่ยห่างกันไม่กี่ปีเท่านั้น ถ้าคุณจะเจาะลึกจริงๆเนี่ยนะฮะตรงเซ็นทรัลเอมบาซีเนี่ยทำเลผมว่าดีกว่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าติดถนนที่มีเส้น บี ที เอส เลย แต่ยังว่าแหละครับถนนวิทยุเนี่ยก็สุดยอดไม่แพ้กันนะครับ เป็นศูนย์รวมของทางสถานทูตต่างๆนานาครับ ก็เรียกว่าแพงแล้วก็แพงได้อีกกันนะฮะ และทำในตรงนี้เนี่ยก็กลายเป็น เก้าสิบแปด Wireless นะครับ คอนโดโครงการ flagship ของทางแสนสิรินะ ใช้เวลาสร้างเนี่ยหลายปีทีเดียวประมาณ หก ปีนะครับ แล้วก็สร้างเสร็จก่อนค่อยขายด้วยนะฮะ แล้วตอนที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ขายในเวลาแค่ เก้า เดือนเนี่ย ขายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าแสน ต่อตารางเมตร แป๊บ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 เนี่ยราคาขึ้นเป็น แปดแสน ต่อตารางเมตรแล้วนะครับมีจุดสังเกตข้อหนึ่งนะครับ คือเห็นได้ว่าเวลาเขาซื้อทำเลราคาแพงๆมาเนี่ยก็คือมีแค่ที่เดียวแหละครับทำโครงการ flagship ก็คือเป็นเหมือนเป็นหน้าเป็นตาของแบรนด์นะครับ พอแสนสิริทำโครงการนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแบรนด์แสนสิริเนี่ยยกระดับเลยนะทำโครงการหรูที่ไรเนี่ยนะครับ คนก็ต่างเชื่อมั่นเชื่อใจครับ ต่อมาอีก ห้า ปีในปี สองพันสิบห้า นี่นะครับ all time high ใหม่ก็ได้ถูกเปลี่ยนครับ เป็นถนนชิดลมกันบ้างสถิติถูกทำลายโดยทาง เอส ซี Asset นะครับซื้อที่ดินราวๆสามไร่นะตรงถนนชิดลมนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทเลยทีเดียวต่อตารางวานะกล่าวคือแสนสิริซื้อมา หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมนี่ซื้อ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็ทำสถิติ all time high ใหม่เป็นที่เรียบร้อยหากดูทำเลเนี่ยก็อยู่ถนนชิดลมเป็นทำเลที่ถนนสำคัญนะครับ แต่ถ้าพูดจริงๆนะแหมนะครับเซ็นทรัลเอมบาซีนี่อยู่ติดถนนเส้นหลักเลยนะ หรือแม้กระทั่งนะครับในฝั่งของ เก้าสิบแปด Wireless เนี่ยก็ค่อนข้างใกล้กับถนนเส้นหลักแล้วก็ใกล้ๆกับ บี ที เอส ด้วยนะครับก็จะเห็นได้ว่าแหมทำเลที่ drop ลงไปหน่อยเนี่ยแต่ราคากลับสูงกว่านี่นี่คือพลังของอสังหาริมทรัพย์ครับที่ดินทำเลหัวหาดเนี่ยมีจำกัดมีน้อยชิ้นเหลือเกิน ต่อให้วันนั้นเนี่ยซื้อแพงไปเนี่ยนะครับยังไงมันก็แพงขึ้นได้อีก และคนที่ซื้อที่ดินหรือซื้ออสังหาแบบเป็นคอนโดตรงนั้นไปเนี่ยราคาก็ขึ้นพรวดๆเลยครับและซึ่งโครงการใน เอส ซี เอส เนี่ยทำเป็นตัว ยี่สิบแปด ชิดลมนะครับก็ราคาประมาณ สามแสน บาทต่อตารางเมตรครับก็เป็นคอนโดใจกลางกรุงอันนึงนะฮะแล้วก็ค่อนข้างสวยเลยครับซึ่งโครงการนี้ผมไปรีวิวมาแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ไปกดดูได้ครับและต่อมานะครับในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยทางกลุ่ม Central เนี่ยก็ได้ทำการสร้างสถิติ All Time High ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือการซื้อที่ดินของทางสถานทูตอังกฤษอีกครั้งนะฮะแต่ว่านี้เนี่ยคือซื้อที่ที่เหลือครับกล่าวก็คือว่าในปี สองพันหก เนี่ยทางเครือเซ็นทรัลเนี่ยนะครับได้ซื้อแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะสถานทูตอังกฤษเนี่ยยังเหลือพื้นที่อีกเยอะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับแต่มาวันนี้เนี่ยนะฮะ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับก็ทำการซื้อที่ดินที่เหลือตรงนี้ไปเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังล้อมรั้วอยู่นะยังไม่เห็นชัดว่าจะทำเป็นอะไรนะครับเอาจริงๆก็คงติดใจนะครับเพราะว่าซื้อในตอนนั้นเนี่ยราคาแค่ เก้าแสน ต่อตารางวานะวันนี้เพื่อนๆเนี่ยซื้อทันทีเกือบ สอง ล้านต่อตารางวาแล้วแถมทำเล drop ไปอีกนะครับถ้าวันนี้เนี่ยเกิดเออซื้อตรงข้างๆกันเลยหรือว่าซื้อที่ดินของทางธุรกิจเลยเนี่ยถึงแม้จะแพงนะครับราวๆ สองจุดสอง ล้านบาทต่อตารางวานะฮะแต่ว่าเมื่อเชื่อมกับทางเซ็นทรัลเอมบาซีแล้วเนี่ยก็จะเป็น flagship ขนาดใหญ่ใจกลางเมืองเลยอาจจะทำคอนโดคอนโดโรงแรมอะไรได้ต่อไปครับเอาจริงถืออสังหาตรงนี้ยังไงก็กำไรยังไงก็คุ้มแน่นอนครับซึ่งทางเครือเซ็นทรัลเนี่ยมองว่าทำเลตรงนี้จะทำให้ทางเซ็นทรัลเอมบาซีเนี่ยกลายเป็น flagship นะครับด้าน shopping destination ของเมืองไทยเลยทีเดียว แต่เป็น world class นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันทำได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าห้างไทยเนี่ยไม่แพ้ใครบนโลกจริงๆนะ และในปีเดียวกันนะครับสถิติของทางเซ็นทรัลก็ถูกทำลายอย่างรวดเร็วอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือทาง เอส ซี เอส เนี่ยไปซื้อที่ดินตรงข้ามมาแตเดอีนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ บี ที เอส ชิดลมนะครับ ก็คือเอามาทำเป็นโครงการคอนโดชื่อว่าสโคปหลังสวนนั่นเองนะครับ ตารางวาละ สามจุดหนึ่ง ล้านบาทครับ ซึ่งก็สวยสุดๆเลยนะครับ โดยราคาเฉลี่ยแต่ราว สี่แสนเก้าหมื่น บาทต่อตารางเมตรครับ ก็เป็นสุดยอด super luxury ในบริเวณแถบนี้นะฮะจะเห็นว่าแค่ปีเดียวเนี่ยนะครับ ราคา all time high เปลี่ยนมือกันแล้วนะฮะ และต่อมาประมาณ สาม ปีนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นช่วงที่เกิดโควิดครับ โควิดเนี่ยหลายคนก็นึกว่าเฮ้ยขายคนคงไม่มาทำอะไรกันแล้วอสังหาริมทรัพย์จะอยู่อย่างไรนะครับ แรงซื้อจากชาวต่างชาติชาวจงชาวจีนอะไรแบบนี้เนี่ยจะเข้ามาซื้อคอนโดเป็นไปได้หรือเปล่านะครับทำให้อสังหาเนี่ยค่อนข้างระส่ำเลยยอดขายตกนะฮะบางที่เนี่ยขายกันราคา discount ราคาลดกันเลยทีเดียวนะ แต่คุณรู้แบบว่าที่ดินเนี่ยจะทำสถิติ all time high ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคนที่ซื้อคราวนี้ไปทางแสนสิริครับโดยทางแสนสิริได้ซื้อที่ดินทำเลนะครับติดตรงสวนลุมพินีนะด้วยราคาที่ สามจุดเก้า ล้านบาทต่อตารางวานะครับหรือว่ามากกว่าเดิมเนี่ยราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก all time high เก่าครับ และเขาก็ตั้งเป้าว่าจะเป็นทำคอนโด luxury ตรงนี้นะฮะและคาดว่าจะเป็นคอนโดที่แพงที่สุดในประเทศไทยครับโดยราคาต่อตารางเมตรเนี่ยคือ หนึ่ง ล้านบาทครับอากี้เนี่ยเราดูเนี่ยสี่แสน ห้าแสนต่อตารางเมตร เราก็ว่าแพงแล้วนะครับลองคิดดูนะเก้าอี้ตัวหนึ่งอ่ะหนึ่งตารางเมตรเอาไปวางเนี่ยนะครับห้าแสนบาทครับก็อาจจะมั่นใจจากการทำคอนโด เก้าสิบแปด Wireless แล้วก็ Success เป็นอย่างมากนะครับเก้าเดือนเนี่ยขายไปเกือบหมดซึ่งขนาดทำไมตรงนี้ถึงราคาได้แพงนักกันนะอย่างที่บอกไปว่าพื้นที่สีเขียวกลางกรุงเนี่ยมันค่อนข้างหายากนะครับและส่วนใหญ่ทำเลแถวนี้จะเป็น leasehold หรือว่าไม่ได้ขายขาดนะครับแต่แสนสิริเนี่ยซื้อเป็น freehold ได้ และบริเวณรอบๆของตึกทำเลตรงนี้เนี่ยก็ได้แก่ทางวันแบงคอกนะครับเซ็นทรัลดุสิตพาร์คนะครับที่เป็นอหังการเรื่องของอสังหาริมทรัพย์โปรเจกต์แน่นอนครับซึ่งก็เรียกว่าเทียบเท่ากับเซ็นทรัลพาร์คในทางนิวยอร์กนะครับจริงก็อยากเห็นนะว่าราคาต่อตารางเมตรละล้านเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งเปิดตัวแพงกว่า เก้าสิบแปด Wireless เนี่ยถึง สอง เท่าเลยนะฮะบทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยง่ายๆเลยนะครับสิ่งที่แพงอยู่แล้วก็จะแพงขึ้นไปนะเพราะว่าทำเลเนี่ยใจกลางเมืองหรือที่มีจำกัดนี่นะครับก็ยังที่ต้องการของคนรวยคน luxury เอออันหนึ่งคือทำเลที่แพงต้องเป็นทำเลที่ luxury ด้วยนะครับเพราะคนรวยเนี่ยรวยขึ้นต้องการที่ดินที่อยู่อาศัยตัวเองพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทำเลมันมีน้อยลงนะครับแปลว่าคนรวยรวยขึ้นคนรวยมากขึ้นเงินเยอะขึ้น แต่ทำเลหายไปหายไปจ่อยไปเรื่อยๆเห็นเพราะว่า all time high ใหม่แต่ละครั้งเนี่ยมันโดดกว่าเดิมแบบมัน ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็เรียกว่าซื้อนี่แพงแล้ววันหน้าก็แพงอีกครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อลงทุนซื้ออยู่อาศัยนะอย่าลืมคิดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะถ้าใครสนใจเรื่องของความรู้นะครับเป็นคอร์สอสังหาริมทรัพย์ สาม ใน หนึ่ง นะ three in one นะครับผมรวบรวมคอร์สตั้งแต่การเอาชนะระบบการเงินนะครับใช้ระบบการเงินเพื่อเสริมตัวเองนะรวมถึงนะครับอสังหาให้เช่าและก็อสังหา advance อสังหาทางด่วน ซึ่งเพื่อนที่แบบเริ่มต้นอสังหาเนี่ยถือว่าเหมาะมากๆนะครับใช้เครดิตที่คุณมีอย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากใครสนใจยังมีที่ว่างอยู่นะครับลองดู add ไลน์มาที่แอดคิมพอพิไลน์ด้านล่างได้เลยครับและสุดท้ายนะครับถือยาวได้ก็รวยกว่าเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อสังหาริมทรัพย์เป็นการลงทุนไม่กี่อย่างที่รายย่อยมีแต้มต่อรายใหญ่ ทั้งเรื่องของสิทธิพิเศษด้านภาษี กู้ได้นานและก็ดอกเบี้ยต่ำ เศรษฐีมากมายสร้างตัวมาจากอสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากการใช้เครดิต เครดิตที่ดีเปรียบเสมือนใบเบิกทางในวงการ และถ้าคุณมีมันอยู่แล้ว สิ่งนี้เปรียบเสมือนทองคำเลย หากมีแผนการที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าใครก็สามารถลงทุนสำเร็จในอสังหาริมทรัพย์ได้ สามารถเริ่มเรียนรู้ได้จากบทเรียนที่ผมให้ฟรีนะครับในช่องช่องนี้ หรือว่าถ้าใครสนใจสัมมนาสดเนี่ยได้เจอกันตัวเป็นๆ และก็ความรู้เชิงลึกประหยัดเวลาได้มากมาย สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของคอร์สนะครับได้ที่ LINE แอด Kim Property Live ข้างล่างนี้ได้เลยครับ